สำนักข่าว Fresh News TV ของกัมพูชารายงานว่า กลุ่มทหารไทยได้ขัดขวางไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา เดินทางขึ้นไปเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา จนเกิดการโต้เถียงกันด้วยวาจา และการผลักดันกันระหว่างสองฝ่าย แต่ไม่มีการใช้อาวุธแต่อย่างใด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 15 กรกฎาคม 2025 จากรายงานที่ออกมาจากพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ระบุว่าเหตุการณ์เริ่มต้นจากทหารพลร่มไทย ได้ขัดขวางนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการเดินขึ้นไปชมปราสาท ซึ่งทำให้เกิดการปะทะคารมกันระหว่างนักท่องเที่ยวหญิงชาวกัมพูชากับทหารไทย และในขณะเดียวกันก็มีทหารกัมพูชา ซึ่งประจำการปกป้องอธิปไตยในพื้นที่นั้น เข้ารวมเพื่อระงับสถานการณ์และผ่อนคลายความตึงเครียด สถานการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธม ได้กลับสู่ความสงบภายหลังจากความร่วมมือในการไกล่เกลี่ยระหว่างพลตรีนาควง ผู้บัญชาการกองกำลังทหารราบที่ 42 ของกัมพูชา และฝ่ายบัญชาการทหารไทยในพื้นที่นั้น ขอย้อนเตือนว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน มีทหารชุดดำของไทยคนหนึ่ง ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว เพื่อเข้าไปชมปราสาทตาเมือนธม แล้วได้แสดงพฤติกรรมยั่วยุด้วยการตบไหล่ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่บริเวณนั้น ก่อนจะหลบหนีกลับเข้าเขตแดนไทย นี่ถือเป็นการยั่วยุและแสดงความไม่เคารพต่อกัมพูชาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม กองทัพกัมพูชายังคงรักษาความอดทน และปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำชาติอย่างเคร่งครัด จากคลิปดังกล่าวทำให้มีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นกัน คอมเมนต์ที่ 1 จากคุณฮัมกานิซา ขอให้รัฐบาลปกครอง อย่าปล่อยให้ทหารไทยเข้ามาในดินแดนของกัมพูชา เพราะปราสาทตาเมือนธมเป็นของกัมพูชา ไม่ใช่ของไทย และพวกเขาเข้ามาและออกได้ตามใจชอบ ไม่มีสิทธิ์ห้ามประชาชนกัมพูชามาเที่ยว ทำไมถึงทำแบบนี้ ขอให้รัฐบาลกัมพูชาดำเนินการอย่างเด็ดขาด ห้ามทหารไทยเข้าในดินแดนกัมพูชาโดยเด็ดขาด คอมเมนต์ต่อมาจากคุณ ตาสารจันจำรอน พวกเขาเข้ามาในดินแดนของเราและทำอะไรได้ตามใจชอบ ถ้าคนกัมพูชาเข้าดินแดนของพวกเขา พวกเขาก็จะยิงเรา ผมขอร้องให้รัฐบาลกัมพูชาใช้มาตรการที่เข้มงวด เพื่อไม่ให้พวกไทยเข้ามาในดินแดนของเราต่อไป คอมเมนต์ต่อมาจากคุณแปนรัตนากล่าวว่า เรายิ่งอดทนมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งมองว่าเราอ่อนแอ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณข่มเข็น พวกเขาทำแบบนี้ได้ เพราะรู้ดีว่าเราไม่กล้าทำอะไรกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาจากคุณชินชา คอมเมนต์ว่า ผมสงสัยว่าทำไมปราสาทตาเมือนธมถึงเป็นของกัมพูชา แต่พวกไทยกลับมาครอบครองมัน คอมเมนต์ต่อมาจากคุณเกียกีนานกล่าวว่า เป็นความคิดเห็นว่าหากทำได้ กัมพูชาและไทยควรหารือและปิดพื้นที่ที่มีปัญหาขัดแย้ง ไม่ให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ทั้งสองข้าง เพราะอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณจากเบงประมาณชาชา และเมื่อไหร่ที่พวกเขาผลักดันให้ทหารไทยออกจากดินแดนของกัมพูชา ยิ่งปล่อยไว้ นานไปพวกเขาจะถือว่าเป็นของเขา คอมเมนต์ต่อมาจากคุณโบพานเฮง เห็นแต่ไทยยิงเรา ทุบเรา ไล่เรา พวกเขาคิดว่าไทยนั้นแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาจากคุณสรุนเวสนาบอกว่า พวกไทยนี่ พวกมันทำเหมือนโจรที่ต้องการแย่งชิงทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อมาจากคุณธนเทีย ดินแดนของเรา ทำไมเราจะต้องกลัว ถ้ามันผิดก็ลงโทษพวกมันไป คอมเมนต์ต่อมาจากคุณมันทีม เห็นแล้วมันรู้สึกว่าเราอดทนมากเกินไป คอมเมนต์ต่อมาจากคุณไซลุย พวกโจรไทยปิดบังการกระทำที่ผิดไว้ ขอให้พี่น้องทุกคนระมัดระวังตัว คอมเมนต์ต่อมาจากคุณชูอิง ปราสาทของกัมพูชา ทำไมพวกมันไม่อายเลย พวกมันไม่รู้สึกละอายแก่ใจ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณวิราคัตเลิฟกัมพูชากล่าวว่า ปราสาทตาเมือนธมเป็นของกัมพูชา แต่ทำไมพวกโจรไทยถึงมีสิทธิ์มายืนอยู่ที่นี่ได้ ถ้ามันเกิดเรื่องขึ้น เราต้องให้พวกเขาไป ผมเหนื่อยแล้วกับการที่พวกเขามาแย่งดินแดนของเรา คอมเมนต์ต่อมาจากคุณเรธนักอู ควรสอนบทเรียนให้กับพวกมันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาจากคุณมาเจ้ามิ่งเสดา พวกโจรพยายามทำให้เราหมดความอดทน คอมเมนต์ต่อมาจากคุณงทัศคิมเซง ผมเชื่อว่าเราควรถืออาวุธและยืนอยู่ในพื้นที่นั้น และพวกมันไม่ควรมีอาวุธในมือ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณโพโซโวตพวกเขายืนอยู่บนดินแดนที่มีอาวุธ ในขณะที่เรากลับไม่มีอะไรในมือ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณวันไซไม่ควรให้พวกไทยครอบครองปราสาทของเรา ถ้าเรายังอดทน พวกเขาจะยิ่งมองว่าเราอ่อนแอ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณทิทะโสคนา ไม่ควรให้โจรเข้ามาตั้งแต่แรก คอมเมนต์ต่อมาจากคุณรมวิเรียกบุตทิสมะกล่าวว่า ผมสงสัยว่าในปราสาทตาเมือนธมมีบางพื้นที่ที่ไทยอ้างว่าเป็นดินแดนของพวกเขา และพวกเขาก็ไม่ยอมให้คนกัมพูชาเข้าไปเยี่ยมชมในพื้นที่นั้น แม้แต่ทหารกัมพูชาก็ยังไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ แล้วทำไมพื้นที่ที่เป็นดินแดนของกัมพูชา พวกไทยถึงสามารถเข้ามาได้ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณตาสูเพื่อการงาน อาชีพโจรไทย คอมเมนต์ต่อมาจากคุณรัตนะสีกมิกบอกว่า ไทยและกัมพูชามีปัญหาการเกี่ยวกับพื้นที่รอบปราสาทตาเมือนธม ในปี 1962 ศาลระหว่างประเทศได้ตัดสินว่าเป็นสมบัติของกัมพูชา แต่ไทยยังคงยืนยันว่าเขตพื้นที่รอบปราสาทยังไม่ชัดเจน และต้องการการตัดสินอย่างเด็ดขาด คอมเมนต์ถัดไปจากคุณห่างโซเทีย พวกเขารู้ดีว่าเราไม่กล้าทำอะไรกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาจากคุณห่างโซเทีย ฉันเห็นแล้วมันโกรธจนแทบจะหมดทน คอมเมนต์ต่อมาจากคุณนาราอันล็อกกรุ๊ป KH กัมพูชาคือเจ้าของปราสาท แต่ทำไมไทยถึงยืนอยู่บนปราสาทได้ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณชิมโซตรี แค่ทหารก็ไม่ควรเข้ามาในดินแดนของเรา คอมเมนต์ต่อมาจากคุณอุ่นกัตตา ขอให้รัฐบาลสั่งการให้ทหารที่มีทักษะการต่อสู้เข้ามาเฝ้ารักษา และคอมเมนต์สุดท้ายจากคุณสรินชุง ปราสาทของกัมพูชาทำไมพวกมันถึงห้ามเราเข้ามา ความคิดเห็นจากคอมเมนต์เหล่านี้ สะท้อนถึงความรู้สึกของความโกรธแค้น และความวิตกกังวลจากชาวกัมพูชา เกี่ยวกับปัญหาพรมแดนกับไทย โดยเฉพาะในบริเวณปราสาทตาเมือนธม ที่มีความขัดแย้งระหว่างสองประเทศมานานแล้ว ข้อความเหล่านี้มักจะมีความไม่พอใจ และเรียกร้องให้มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดจากรัฐบาลกัมพูชา ในการปกป้องดินแดนของตน ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความเห็นได้ที่วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ